เราอยากจะทำบุญบ้าน เราจะต้องทำยังไง อย่างนี้ <coughs> เราก็ทำตามสิ่งที่ทำตามกันมาตลอดเลย แต่พระศาสดา ตรัสว่าอย่างไร พอเราไม่เคยศึกษาพุทธวจนะเราก็จะไม่ทราบ พระองค์บอกว่าอานิสงส์5ประการของการที่ นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด ผู้นั้นจะได้อานิสงส์5ประการคืออะไร หนึ่งเราทำหรือเปล่า นะ การทำจิตเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด อานิสงส์ได้อะไรพระองค์บอกสุคติโลกสวรรค์ นะ อันที่สองเราทำไหม เมื่อนักบวชผู้มีศีลเข้าไปแล้วเราลุกลับเรากราบไหว้เราให้อาสนะไหม นะ <coughs> นี้เป็นไปเพื่ออะไรพระองค์บอกอานิสงส์คือเกิดในตระกูลสูง ทำกรรมแล้วต้องได้รับผลของกรรม นี่คือผลของกรรมที่เรากระทำแบบนี้ พระศาสดาก็บัญญัติไว้ อันที่สามคืออะไร นะ การละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่ออะไรเกียรติศักดิ์อันใหญ่ อยากมีเกียรติศักดิ์ใหญ่ไหม ทำอย่างนี้ นะ อันที่สี่คืออะไร การจำแนกแจกทานตามสติกำลัง ในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ <coughs> นะ ข้อสุดท้ายคืออะไร ฟังธรรม การได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ นี่คืออานิสงส์5ประการที่ เราจะได้รับ เมื่อมีการเกี่ยวข้องกับสมณะที่เข้าสู่บ้านเรือนของ มนุษย์คนใด เห็นไหม5ข้อแค่นี้อย่างอื่นมีไหมอย่างอื่นไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ได้ให้ทำอะไรเลย พิธีกรรมพิธีการอะไรนี่แหละพิธี5อย่างเนี่ยมีในตัวเราไหม นะ เนี่ย สิ่งที่ควรมีบางทีเราไม่ได้ทำ แต่สิ่งที่พระเจ้าไม่ได้ให้ทำเราไปทำนี่ไง แล้วสิ่งที่เราคิดกันขึ้นปรุงแต่งกันขึ้นเนี่ยถามว่ามันอากาลิโกไหม ไม่อากาลิโก มันก็เปลี่ยนไปตามท้องถิ่นเปลี่ยนไปตามกาลเวลา การเวลาผ่านไปอ่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีเปลี่ยนไปอีกแล้วนะคนนั้นบอกอย่างนั้นท้องถิ่นนั้นว่าอย่างนั้นท้องถิ่นนี้ว่าอย่างนี้ หามาตรฐานไม่ได้แล้วมาตรฐานนั้นส่งผลของกรรมอะไร พระเจ้าไม่มีรับรองเอาไว้ นี่คือสิ่งที่ศาสดารับรอง สมาธิทำยังไง พระองค์ก็สอนอีก นะ ต้องเจริญอานาปานสติ เรียกว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตเครื่องอยู่ของอริยบุคคลคืออริยวิหาร ต้องท่องคำพูดอะไรในใจไหม ไม่ต้องเลย ผู้เจ้าไม่มีให้นั่งท่องอะไรเลย รู้สึกลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกแค่นั้นเอง สอนภิกขุสอนยังไง ภิกขุนั่งท่องอะไรไหมไม่ต้อง <coughs> บอกภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่น มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก นี่อยากภาวนาทำแค่นี้ ได้อานิสงส์มากด้วย มากกว่าให้ทานอีก นับประมาณไม่ได้เลย นะ อยากได้อานิสงส์มาก พระศาสดาบอกแจกแจงไว้หมดเลย นะ บุญกิริยาวัตถุสาม นะ ทานศีลภาวนา อยากให้ทานให้ยังไงอยากรักษาศีลรักษายังไง อยากภาวนาทำยังไงนี่คือบุญกิริยา นะ แล้วอันไหนมากไล่เลียงไปเลย นะ เมื่อกี้บอกละให้ทานบอกเทคนิคไว้ละ ว่าให้ทานยังไงปรินิพพานได้ นะ ก็คือต้องวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ละความตระหนี่คือยังไง พระองค์ขยายความในพระสูตรอื่นอีกเช่นว่าให้แล้ว ไม่คิดจะเอาคืน นะ เราให้แล้วก็คือให้ขาด นะไม่มีการขอคืน ให้ของที่ให้ได้โดยยาก วางจิตถูกต้อง วางอย่างนี้ นะ อย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสมอย่าคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ ใครคิดแบบนี้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะแค่นั้น หลังจากตายจากเทวดาแล้ว ต้องเป็นอาคามีคือต้องกลับมาสู่กามภพ กามภพจะมี5คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ ไม่พ้นพวกนี้ไปได้ เห็นไหม ต้องกลับมาตรงนี้อีก คิดว่าให้ทานเป็นการดี ไม่เอา คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย วางไว้ก่อนความคิดนี้ ทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ ทำเพื่อให้สุขกายสบายใจ วางไว้ก่อน นะ ต้องวางจิตอย่างเดียวคือละความตระหนี่ พวกละความตระหนี่ไปเกิดที่ไหน นะ พวกที่บอกว่า เป็นอาคามีเนี่ย โยมวางจิตแบบที่พุทธเจ้าบอกว่า อย่าไปวางเนี่ยเมื่อกี้ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งนั้นนะ เพียงแต่ว่าตายจากเทวดาแล้วเนี่ยต้องกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอีก ปัญหามันคือตรงนั้น แต่ถ้าโยมวางจิตละความตระหนี่เนี่ยคือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตเนี่ย พระศาสดาบอกตายแล้วจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกา เป็นเทวดาชั้นรูปภพชั้นแรก และที่สำคัญคือตายจากพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอนาคามี เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือไม่ต้องกลับมาสู่กามภพ นะ จะไปเกิดใน ส่วนที่ไม่ใช่กามภพก็จะมีเหลือรูปภพกับอรูปภพ และที่สำคัญคือหลังจากตายจากรูปภพครั้งนั้นแล้วจะปรินิพพาน คือไปเกิดสองขยัก แล้วก็จะปรินิพพานด้วยการให้ทานวางจิตถูกต้องแบบนี้เห็นไหม ถ้าโยมให้ทานวางจิตถูกต้องนะ แล้วก็มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยนะ พระศาสดาตรัสไว้กับช่างไม้ว่าเธอเป็นโสดาบัน คุณธรรมโสดาบันเนี่ย มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทินมีจาค่านปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มนี่ ใครมีคุณธรรมอย่างนี้ในตนให้พยากรณ์ตนและตนนั้นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้ว นะ เห็นนะ เราศึกษาคำศาสดาเนี่ยมีแต่ได้ความรู้ล้วนๆเลย และเป็นความรู้ที่ออกจากปากศาสดาตรงๆไม่ต้องฟังใครอธิบาย พระพุทธเจ้าเป็นคนที่อธิบายธรรมะเก่งที่สุดแล้ว บทพยัญชนะสมบูรณ์บริบูรณ์สุดแล้วไม่ต้องการผู้รู้ใดๆในโลกมาอธิบายเพิ่มเติม หรือตัดทอนอะไรในคำของพระองค์ เพียงแค่เราเข้าไปอ่านคำพระองค์ทำความเข้าใจให้ได้ พระสูตรจะเชื่อมโยงกันหมด นะ อยากสวยทำอย่างไรทำอย่างไร อยากรูปร่างดีผิวพรรณดีทำอย่างไร พระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ นะ โยมทำอย่างเนี้ย จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ บอกเหตุปัจจัยไว้หมดเลยอยากเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นได้ไม่ใช่เป็นไม่ได้แต่ทำอย่างนี้สิทำถูกหรือเปล่าล่ะ เนี่ย แต่สิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำเนี่ย มันต้องฝึกนะต้องฝืนตัวเองไง นะไม่มักโกรธเนี่ยง่ายไหมล่ะไม่ง่ายนะใช่ไหม ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองเนี่ยง่ายไหมล่ะโอ้โหไม่ง่าย ใช่ไหม นี่แหละความยากที่โยมต้องฝึก นะ แต่ผลลัพธ์ของมันนะผลวิบากของกรรมเนี่ย นะ มันส่งผลที่ หอมหวาน นะ และสิ่งนี้พระองค์ตรัสไว้ด้วยพระองค์เอง ไม่ต้องไปกังวลเลยว่า จริงไม่จริง เพราะถ้าเรามีศรัทธาในศาสดาแล้วศาสดาพูดอะไรนั่นคือเป็นสัจจะอยู่แล้ว นะ เนี่ยความจริงอย่างเนี้ยอยากจะเปิดเผยให้พวกเราได้ทราบ และข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นข้อมูล 2,000 กว่าปี ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่แต่งใหม่ณวันนี้ อยากให้ดูเรื่องข้อมูลนิดหนึ่งว่า ไทม์ไลน์เนี่ยจริงๆเราทำไว้ให้ในหนังสือทุกเล่มอยู่แล้ว ในหนังสือทุกเล่ม นะจะมีไทม์ไลน์ไว้ให้ บอกเลยว่าข้อมูลเนี่ยเอามาจากไหน คำศาสดาเนี่ย ที่มีณปัจจุบันเนี่ยมีมากที่สุดอยู่ในไหน มีอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก แต่พระไตรปิฎกเป็นคำศาสดาทั้งหมดไหมไม่ใช่ ถ้าโยมไปเปิดอ่านพระไตรปิฎก ก็จะมีคำพูดอยู่สองส่วนแค่นั้นเอง ส่วนหนึ่งคือคนที่บอกว่าฉันเนี่ยคือพระพุทธเจ้า ที่เรียกคนอื่นว่าภิกขุทั้งหลายดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตรนะ เราตถาคตบังเกิดขึ้นแล้วในโลกเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกเนี่ย คำของคนคนนี้คือคำที่ สาวกทั้งหลายทรงจำมา พอทรงจำมาเสร็จหนึ่งพระสูตรปุ๊บ หน้าถัดไปก็จะบอกว่าที่พระพุทธเจ้าพูดเนี่ยขออธิบายว่าอย่างนี้อย่างนี้ ก็อธิบายไป50หน้าบ้าง100หน้าบ้าง200หน้าบ้าง นี่คือคำที่เพิ่มเติมแต่งขึ้นใหม่ที่อยู่ในหนังสือเล่มเดียวกันคือพระไตรปิฎก นะดังนั้นพระไตรปิฎกจะมีเนื้อหาอยู่สองส่วนคือคำพระเจ้ากับคำแต่งใหม่ เราลอง ให้ทีมงานเช็คดูว่าแล้วคำศาสดาเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ ในพระไตรปิฎก45เล่มเนี่ย มีคำอยู่ประมาณ25ล้านตัวอักษรเศษ เป็นพุทธวจนะอยู่ประมาณ10กว่าล้านตัวอักษร นะประมาณ 20-30% เอง นะที่เหลือ 60-70% เนี่ย นะ เป็นคำแต่งใหม่ที่แทรกอยู่ในนั้น นะ ดังนั้นนี่คือปัญหาของการเข้าไปศึกษาทำให้เราแยกแยะไม่ออก แยกแยะลำบาก แล้วคำแต่งใหม่ก็จะอยู่ต่อเนื่องกันไปกว่าจะเปิดหาเจอคำพุทธเจ้าอีกทีหนึ่งโอ้โหเหนื่อยเลย นะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ศึกษาคำศาสดาต่อเนื่อง เราก็เลยพยายาม ดึง คำพระพุทธเจ้าที่อยู่ในพระไตรปิฎกนี่แหละ <coughs> ออกมารวบรวมเป็นหนังสือเล่มเล็กๆอย่างนี้นะ รวบรวมทำเป็นเล่มใหญ่อย่างนี้ นะให้พวกเราได้ศึกษากัน ว่าคำศาสดาทั้งหมดเนี่ย พระองค์ตรัสไว้อะไรบ้างเราจะได้ศึกษาได้อย่างต่อเนื่องฟังได้อย่างต่อเนื่อง และทีมงานก็ได้ แยกแยะข้อมูล เพราะในพระไตรปิฎกเขาก็แยกให้อยู่แล้วระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ ดังนั้นข้อมูลในหนังสือเล่มเล็กๆของเราทั้งหมดเนี่ย นั่นคือข้อมูล 2,000 กว่าปีนั่นเอง และจะบอกเล่มหน้าข้อของพระไตรปิฎก ฉบับสยามรัฐไว้ให้เสร็จ ที่มาที่ไปเนี่ยของพระไตรปิฎกในปัจจุบันเนี่ย ในแต่ละสำนักเนี่ย นะเขาเอามาจากไหน เราย้อนประวัติศาสตร์ไปนิดหนึ่ง ว่าข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่ น่าเชื่อถือได้ไหม พระไตรปิฎกของ สำนักใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยของมหามกุฏมหาจุฬา นะ ขององค์กรต่างๆเนี่ย เราได้รวบรวมมาไว้ให้ นะให้ดูเป็นตัวอย่าง ที่มาที่ไปของ <coughs> พระไตรปิฎกเหล่านี้ เขาก็ลอกมาทั้งนั้น ลอกต่อๆกันมา เขาลอกมาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ซึ่งถูกทำในสมัยรัชกาลที่5นะ รัชกาลที่5เนี่ย มีคุณูปการด้านนี้อีกด้านหนึ่งซึ่งเราไม่ค่อยเคยทราบ <coughs> ว่าพระองค์เนี่ย นิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูปทั่วประเทศ มาช่วยกันเปลี่ยนนะอักขระขอมเป็นอักขระสยาม และจัดพิมพ์เป็นพระไตรปิฎกรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลก แจกจ่ายไป260กว่าแห่งทั่วโลกและแจกไป500กว่าอารามทั่วประเทศ สละพระราชทรัพย์ของพระองค์เอง 2,000 ช่าง นะ มีบันทึกไว้หมดเลยในประวัติศาสตร์ นี่คือคุณูปการที่ยิ่งใหญ่มุมหนึ่ง นะ ที่เราก็ไม่ค่อยทราบกันเท่าไหร่ และ ข้อมูลตรงนี้ ถูกนำมาแปลเป็นภาษาไทย เสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2500 เป็นพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยครั้งแรก นะ เท่ากับว่าเรามีพระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยอ่านรู้เรื่องแบบภาษาปัจจุบันเนี่ย เมื่อ60กว่าปีที่ผ่านมานี้เอง มันเลยยังไม่แพร่หลาย ถามว่าในชีวิตเราเนี่ย เคยหยิบพระไตรปิฎกขึ้นมาอ่านไหมไม่เคยอาตมาก็ไม่เคยเหมือนกัน จนมาบวชถึงจะมาเริ่มหยิบ นั่งอ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็อ่านไม่รู้เรื่องวางดีกว่า เพราะไปนั่งอ่านอรรถกถาด้วยคำแต่งใหม่ก็งงไปกันใหญ่ นะ กว่าจะมาเจอว่าอ๋อพุทธวจนะเป็นยังไงต้องอ่านเฉพาะคำศาสดาเท่านั้นนะ มันถึงเข้าใจเริ่มเข้าใจศาสดาเราก็พูดรู้เรื่องนี่นึกว่าศาสดาเราพูดไม่รู้เรื่อง นึกว่ายากเกินไกลเกิน แต่พอเราอ่านแต่คำศาสดาล้วนๆจริงๆกลับรู้เรื่อง กลับเข้าใจดีแล้วก็ง่าย สอนก็ง่ายอะไรก็ง่าย นี่เราน่าจะรู้มานานแล้วนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เรายังไม่ตายเรายังรู้ได้นะ ก็เลยพยายามทำหนังสือ เพื่อแก้ปัญหาในสังคมก่อนอันดับแรก อันดับแรกเนี่ย นะ ภาพรวมๆ ของศาสนาพุทธเป็นยังไง เราก็ทำมาเนี่ยอย่างหนังสือตามรอยธรรมก้าวย่างอย่างพุทธะง่ายๆ พระพุทธเจ้า เกิดมายังไงเพื่ออะไรตรัสรู้อะไรนะนิพพานเป็นยังไง นะบอกภาพรวมให้ จากนั้นคนที่ปฏิบัติเนี่ยอยากตรวจสอบตนเองว่าเป็นอริยบุคคลหรือยังเราก็รวบรวมไว้ให้ คุณธรรมความเป็นอริยบุคคลขั้นต้นโสดาบัน50กว่านัยยะที่พระองค์ทรงตรัสด้วยพระองค์เอง นะ แล้วถ้าใครมีคุณธรรมอย่างนี้พยากรณ์ตนเองได้เลยพระองค์ให้พยากรณ์ตนเองว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว ถามว่าเป็นไปทำไมโสดาบัน ผมเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วเนี่ย นะมีกินมีใช้มีบ้านมีรถอยู่มีงานทำ ปัญหาคือ เราต้องตาย และตายแล้วเราไปไหนต่อล่ะเราเคย คิดต่อไปไหม พระพุทธเจ้าบอกว่ายังไง มนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยตายแล้วไปไหน พระศาสดาเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา ถามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บ ของพระองค์เนี่ย กับดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกโอ้โหเทียบไม่ได้เลย ดินทั้งโลกมากกว่าเยอะเลย นี่คืออัตราการเปรียบเทียบมากกับน้อยของพระพุทธเจ้าจากนั้นเนี่ยท่านจะค่อยๆไล่ไปตั้งแต่พวกเทวดาพวกมนุษย์พวก นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไล่มาหมดเลยว่าไอ้พวกทั้งหมดเนี่ยตายแล้วมันไปไหนกันบ้าง นะ พระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย น้อยคือแค่เศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ ลงนรกเท่ากับหนึ่งดินมหาปฐพี มนุษย์ที่ตาย ตรัสครั้งที่สองบอกสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ ลงเดรัจฉานเท่าหนึ่งดินมหาปฐพี ตรัสครั้งที่สามอีกสัตว์ที่จุติจุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ลงสามคติข้างล่าง นะเท่าสามดินมหาปฐพี กลับมาเกิดในมนุษย์สองเศษดินปลายเล็บไปเกิดเป็นเทวดาหนึ่งเศษดินปลายเล็บ ดังนั้นไอ้ที่เราคิดว่าเราตายแล้วเราคงจะไปเป็นเทวดาหรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนี่นั่งคิดเองหมดเลย นะปรุงแต่งเองไม่มีจากฐานข้อมูลของศาสดาเลย ไม่ทราบว่าเอาหลักคิดจากท่านผู้รู้ใดในโลกนะ แต่วันนี้เรามีคำพระศาสดาไว้ยืนยัน <coughs> เทวดาเช่นเดียวกันอีก สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกมีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า เทวดาตายแล้วก็ล่วงลงข้างล่างเท่าดินมหาปฐพีเหมือนกัน กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาซ้ำอีกครั้งเนี่ยเท่าเศษดินปลายเล็บ แต่เวลาโยมตกลงไปข้างล่างแล้วเป็นยังไง สัตว์นรกตายแล้วไปไหนต่อกลับมาเกิดเป็นสัตว์นรกต่อเท่าดินมหาปฐพี หลุดมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาแค่เศษดินปลายเล็บกลับกันเลย ดังนั้นเวลาลงสามคติข้างล่างจะเกิดซ้ำวนวนวนอยู่สามคติข้างล่าง อยู่นั่นเอง นรกถาวรไม่มี นะพระพุทธเจ้าเห็นหมดแล้วนรกถาวรไม่มี แต่อยู่นาน อยู่ซ้ำอยู่นาน พญายมมีไหม พระเจ้าเรียกอะไรพญายมเราเรียกพญายมพระพุทธเจ้าเรียกยมัสสะ นะ นิรยาบาล พวกที่พาสัตว์นรกไป นะ ยมัสสะ <coughs> ก็จะถามถึงเทวทูตห้า เคยเห็นคนแก่คนเจ็บนะเคยเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บคนถูกลงทัณฑ์กรรมกรคนตายไหม นี่ แล้วเป็นไง ทำความดีบ้างไหม ไม่ได้ทำเลย ยมัสสะจะนิ่งพอนิ่งปุ๊บนายนิรยาบาลเนี่ย นะ ก็จะรู้ ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปด้วยอาการนิ่งของยมัสสะ ก็คือเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการของนรก นะยมัสสะเห็นแล้ว ตัวเองก็ยังกลัวเลย เพราะตัวเองก็ยังเป็นปุถุชนต้องเกิดแก่เจ็บตาย และตัวเองก็คงไม่พ้นต้องมาเป็นสัตว์นรกนี่อีกครั้งหนึ่งยมัสสะก็เลยปรารถนาว่า เมื่อตายแล้วเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้ารู้ความคิดของยมัสสะเล่าให้สาวกฟัง เล่าให้ภิกขุทั้งหลายฟังนี่ยมัสสะกำลังคิดอย่างนี้ นะ บอกขอให้เกิดเป็นมนุษย์ ขอให้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลก นะ และขอให้เราเนี่ยได้เข้าไปนั่งใกล้ พระผู้มีพระภาคขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมแก่เรา และขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว นี่เป็นความปรารถนาของยมัสสะ ซึ่งเขาก็อยู่ในนรกเขาก็เห็นอยู่ นะ เขาก็เลยปรารถนา ที่จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีใครมีอำนาจบันดาลให้ใครลงใครขึ้นใครอะไร แต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเอง เป็นตัวพาไป วัชชาถามพระศาสดาว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วเรายังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ พระผู้มีพระภาคบอกว่าตัณหา ตัณหาความอยากเป็นตัวพาไป สู่ภพใหม่ นะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะ กถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ